ป่นจีโป่มใส่บักกอกนะครับ ลองเบิ่งนะครับสิเป็นจั่งใดนะครับ วิถีบ้านๆครับ อาหารอีกชนิด มีเสียง ผมจะลองเอามือคุบบ่ ผมสิคุบได้บ่ จึ๊บ เอ้ย <laughs> บ่ทันครับ บ่ทันครับ นี่คืออุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เอาไปใส่นะครับ ตัวใหญ่นะครับ มันสิตัวใหญ่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไปหาเพิ่มจักหน่อย ต้องเงียบจักหน่อยนะครับ ห่านเซาแล้ว เซาแล้ว แต่อยู่ อยู่ จึ๊บ นี่ เบิ่ง สับ ต้องสับนะครับ สับ สับลัดปากฮูนะครับ เบิ่งสิได้บ่ อยู่ไหมนะ โอ้ย ผิดทาง บ่ถืก นี่นะครับ ต้องเบิ่งทิศทางนะครับ ทิศทางว่ามันหันหัวไปไสนะครับ เฮาจะได้สับลัดได้ถืกนะครับ ใจเย็นจักหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่ อยู่บ่ อยู่นะครับ อยู่ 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 นี่ไง หนึ่งตัวนะครับ ใส่นอ ใส่นอ นี่ครับ เห็นแล้วครับ ลงซ้ำ อยู่ในป่าหญ้าครับ ฮกโพด สับบ่ได้ก็กลนนะครับ เอาพอป่นพอนะครับ ขั่วนะครับผม ใส่แต่น้ำนะครับ บ่ได้ใส่น้ำมันนะครับ ขั่วใส่ผงชูรสนะครับ สูตรเด็ดนะครับ มา พร้อมตำนะครับ พร้อมป่นขั่วเรียบร้อยนะครับ เบิ่งดีแล้วครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ ใส่ขี้เรียบร้อยนะครับ เอาขี้ออกครับ ถ้าบ่เอาขี้ออกมันจะเป็นแหย่ๆติ เอาลองมันกันเด้อ
มันจะคั่วข่าครับ มันจะยำคั่วข่าครับ
โอ้ย คือเป็นแต่เปลือกนะเนาะ
เป็นไง เป็นแซ่บคือสิตาย
แซ่บคือจะตาย โอ้ ซิมเบิ่งตัวแรก แซ่บบักคักเลยครับ ลุงสิทธิ์ก็ขับรถสวนเราไปเมื่อกี้ไง สูตรเด็ดนะครับ ใส่บักกอกนะครับ บักกอกกะสินัวๆ นะครับ นัวขี้มือเฮานี่นะครับ
บ่ได้บ่
อร่อย
ถ้าคนชอบดูคลิปนี้ต้องบอกว่ายังไง
ไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามน้อง U-jin กดกระดิ่งด้วยนะ ทำให้กันเลย บ๊ายบาย
ค่ะ